กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกๆท่านที่กำลังติดตามและก็รับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพชรมื้อนี้กะว่าสิพาเดี่ยวเดินทางขึ้นไปหาของอยู่ของกิน ว่าสิ พาเดี่ยวเดินทางขึ้นไปหายามเมืองแฮวก่อนค่อยก็ได้เนื่องจากไม่ได้ยามแฮวเป็นอาทิตย์แล้วได้อาทิตย์ปลายแล้ว จักว่ามีสิทธิ์อยู่กับมิจัก มาลุ้นเบิ่งอีกเทื่อนึงแหละ
นี่เลยมัน หนาวแล้วปะนี่
ป่าแล้วหนาวลงมาต้นเนาะ
เออว่าที่ชามื้อนั้นมีแข้งข้ากันเน่าในหมู่ใด
โอ้เอาสิเป็นนั่นเลยก็มาลุ้นเบิ่งน้ำเดียว รอบนี้นี่ขึ้นน้ำพันใหญ่ทั้งหมดเลยนี่
เอาสบายดีเด้อ
สบายดี
ขึ้นน้ำ
อยู่นั่นเลย อยู่ไหมนะ
เหิงพบเดียวไม่ได้พบเดียวแต่เหิงเลย มีเวลาตรงเดียวมื้อนี้ก็เลยได้ขึ้นน้ำเดียว เอารถไถขึ้นมื้อนี้นะคอยขับรถไถนะ ทางกระจักละซ้ำเลิศอ่ะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงก่อนไปรอบนี้ซ้ำสิกินเนาะปลาแดะเนาะโอ้ถือไปปลูกบางใหญ่นี่
เต็ง
ซึ่งเอามาขาบอีหมดแล้วบ่ปลาแดะอันคอยเอ็ดเปล่าฮะนะ
ก็ไปกินท่อนี่ไปกันเยอะมันจูงอ่ะปนเดียว
แนวนั้นบ่มันเท่าออกไม่ได้คอยสิเว้า
ฮะ
มันเท่าออกไม่ได้ตัวนั้นนะเข็มบีป้ายกระตุก
ฟาดเลย
มาฮอดนี้ถ้าพัดกองเพิ่นเฮาเอาเฮาเบิ่งหมานะหมาเพิ่นมีมือเหินเลย
หน้าหนาวอยู่ตรง
เจ้าว่าอยู่แต่ป่าคือเก่าก็ไปจัก
แล้วก็กินมัน
มานี่
ฝังไว้มื้อหน้ากินอีก
ไปพังไว้
หัวหน้ามันกินนี่ ต้นไม้
เป็นหมาป่าละ เดินทางมาวิดเขตหมู่บ้านบ้านสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวไปพบอีกเทื่อนึงตอนที่ฮอดที่พักเลยพี่น้องเพราะว่าคอยขับรถไถ ขับสองมือ อากาศช่วงนี้กันนี้แหละเป็นครึมๆบดลมหนาว ขึ้นมานำทางก็เห็นเขาเจ้าได้เฮ็ดบดอยู่ได้จะว่าเฮ็ดบดอ้ออีกก็ไปจัก เกิดมะนาวก็น่าจะห้องนะเอาแนวเลิกกะไปพบเดี๋ยวอีกเทื่อนึงตอนที่ฮอดที่พักเลยเดินทางฮอดที่พักแล้วนะ เพื่อสิฮอดที่พักก็ไม่ธรรมดา ไม่ได้เอาขึ้นรถไถขึ้นตักกระเหิงบัดเอาขึ้นเชอะ ค่าเป็นค่ารถ เอ้าเสียงรถจักรเพื่อน ตืดๆๆแม่นเฮามานี่
วาดได้บ่
คือเฮามานี่นี่
แม่นบ่ ไม่ต้องตัดไป เอามา
โอ้คือเสียงเฮามานี่ใช่ไหม
แม่นได้
เพื่อสิฮอดก็ไม่ธรรมดาเลยป้าต้องค่า 2-3 เธอ
สองขั้นเลย
แต่ได้ยินเสียงรถจักร เฮาบอล โอ้คันสองคันพูดเลย เอ้า งอนเอ้า โอ้ รถนี่มีเบรกว่ะนี่ <laughs> เริ่มมาหาเฮ็ดบดบ่ นั่นแหละไม่เคยคืนนอนได้ นะมาหอดแล้วก็ต้มน้ำกินข้าวกินน้ำก่อน โลมี่อย่าเลิกบ่สอนนอนน้ำเดียวบ่หรือไปต่อ
สบายดีสบายดีสบายดีฮะ เราจะไปหาเห็ดกับเห็ดมะนาวก่อน
ไปเนอพุ่นเนาะ
เนอพุ่นละ
พี่เลออันนี้ได้พี่เลอมาเนี่ยนะ
แวะมา สมหมูป่าได้
สมหมูป้า จะค้นชุเจ้าขึ้นนะสามนี่บ่
ชี้ทางบ่าวคอนวัน
บ่าวคอนวันไปนำทีมเจ้ารอบนี้เนาะ
เพิ่นว่าไปหาเห็ดกับเห็ดมะนาวก่อนเห็ดปัดมีแถวนี้
แม่นเลย แต่แวะกินข้าวก่อนปั้นทุนก่อนยังออกไป
กินข้าวเอาเคิงก่อน
ปั้นทุนมาฮอดแล้วก็ได้ หลายคนขนาดแบบนี้ หากินข้าวแล้วก็แยกย้ายว่ะ เอาบสอนเพิ่นสิไปหาอันเฮ็ดกระด้าง
มาจะไว้ก็ได้ไหม
เอากินข้าวกินน้ำอิ่มทีมนั้นไปต่อ5คน
โอเคมัน
เดินทางต่อมันๆเด้อบ่สอนเด้อ
โอเคมัน
จงค่อยๆเด้อเฮ็ดกระด้างอะนะ
เอาได้แล้ว
<laughs> เอาค่อยกะสิได้ออกคือเดียวทีมงานก็ออกหมดแล้วล่ะก็สิได้ไปเลาะหายามเมืองแฮวก่อนยามเมืองกับดักเพราะว่าเป็นอาทิตย์แล้วนะไม่ได้ยามเมืองกับดักนะอาทิตย์ปลายแล้ว ลุยก่อนบัดนี้ จักสิเป็นได้เลยได้พี่น้องเอ้ย จักสิมานหรือมีมานแต่ คิดว่าน่าจะมีลุ้นนะเพราะว่ารอบก่อนนะค่อยขึ้นมากับมันเย็บและกับดักนะ เย็บแต่มันเย็บมีเซิงนะพี่น้อง มันลงโบก ที่ค่อยไปจอบเลยๆนะ มีอยู่ หลางที่ค่อยเสื้อไหม3หลางพี่น้อง มันลุ้นเบื้องน้ำเดียว ทั้งหมดเลยก็มีอยู่5หลางคือค่อยว่าว่าแหละ รอบนี้นี่มา ผู้ดี6คนทั้งอายนะ อายเพื่อจะมาสัมผัส วิถีชีวิตอยู่ในป่า มาสัมผัสบรรยากาศอยู่ในป่านะ เขตนี้นี่ป่าทึบพี่น้องนี่คือเขตที่ไปเมื่อกี้นี่ได้เขตที่ไปเมื่อกี้นี่โอ้ป่าโลง ป่าโลงแบบค่อยเห็นไกลเลยแต่ทางนี้นี่เป็นป่าแบบป่าหกหาบแบบ ป่าสะพานพงเคอแบบ เลียวแบบประมาณ20 เมตรนี่มีเห็นนะ แล้วก็ทางทีมพานใหญ่ ขึ้นมานี่มีพานกองแล้วก็เบาเกตเบาทองเพิ่นนี่ เพิ่นไปนำหมูได้หมูเจ็บ ชาวบ้านเขาลัด อยู่ไห้หันเขาเอา มีหมาแล้วเขาโซนไปนำหมูอ่ะ นำหมูแต่คอยนี่ไม่ได้ไปนำ เนื่องจากจะไปยามแฮวมันหลายมื้อเลยไม่ได้ยามนะ เขาจะเอามาไปไล่ เพราะว่าชาวบ้านที่เขาจัดหมูเจ็บนะ เขาไม่มีอันนั้นเขาไม่มีหมาพี่น้องเขาก็เลยอาศัยมาทางในพานกองเพิ่นไปนำ อากาศมื้อนี้กะเนี่ย ครึ้มคือฝนจะตกอีกละ โซนอายกะ บ่ต้นไปส่งเพิ่นอยู่ต้นมะกะบกนะ ต้นกระบกแคบบอนนี่แหละมีไกลปะเลยวะ แต่บอกเพิ่นไว้แล้วเขียนว่าซื้อมีรู้จักทางมากกะสิไปลัดเอาวะ เดี๋ยวเราลุ้นเบิ่งแฮวหลังแรกนะ กับดักหลังแรกพี่น้อง ว่าสิมีลุ้นหรือไม่มี เบิ่งน้ำเดียว หลังแรกนี่สิทำงานอยู่บ่ กับดักก็ได้ หลังแรกนี่ เหลียวเห็นแล้วล่ะพี่น้อง ว่างนะ ยังไม่เย็บ ห้อยหมูกะ ยังมามีเสิงนะทางนี้นะ อย่ามันนะ เบิ่งหลังไหม ยังอีกสี่หลังมันนี้นะ หาเลาะเบิ่งต้นมาให้เลยนะ เห็นมีต้นมาให้ในมื้อเช้านี่สิได้จอบ ต้นนี้มีแต่นกปิดปลิวห้องซื่อนะ คิดว่ามันมีมะแต่ไม่มีมะมาให้ก็ได้ สองตัวอยู่ตรงนี้นะ อายเพิ่นจะได้ก็ออกได้อายนะเดี๋ยวสิจัดก็ออกเอาเพิ่นออกจากตัวหนึ่งนะ เห็นก็กินมันแล้วยังนะตัวหนึ่งขึ้นก็บอกนี่ตัวหนึ่งไต่เกอไปนะ โอ้หมูดุดขนาดเลยเดี๋ยวนี้นะ ต้นกระบอกมันแปลนพี่น้อง มันเห็นนะ มันเห็นคอยมันเฮาสนอุ่ม ตัวนี้ก็อยู่นี่นะ อุ่มนี้นะ กินมากระบอกปกเป๊กปกเป๊กลงอยู่ มันคาบมากระบอกขึ้นกินอยู่เทิงพุ่นนะกระเหาะนะ ตัวหนึ่งไต่คือไป ที่แรกนะมันอยู่เงาก็กระบอกพี่นะ คอยว่าสิจัดแหละแต่ก็ขึ้นเทิงแล้วนะ จัดกระเหาะอายบาทหนึ่งนะ อายเพิ่นมักกระเหาะ เรียบร้อยพี่น้อง นี่กระเหาะตัวบักใหญ่ กระเหาะอยู่พีนี่สีต่างนะ สี เหาะแดงๆพี่น้อง กระเหาะทั้งนั้นนี่ สีมีแดงแบบนี้ บัดนี้ สิได้รอบพยายามแหวต่อนะ เห็นกระเหาะสองโตอยู่ตรงนี้นะ ก็เลยได้ยินอายเพิ่นว่าเพิ่น มักกระเหาะก็เลยจัดเธอตัวหนึง แปดในกกระบกแถวนี้นะ แต่กระเหาะกับมันเห็นค่อยก่อน มันก็เลยไต่ขึ้นอุ่มนะ แต่ค่อยยืนเหิงเติบ มันจะกลับลงมาอีก มากระบกมันหมดก็เลย ที่มัน มากระบกที่มันถือขึ้นกินนะ มันหมด มันคาบขึ้นกิน มันก็เลยลงเอาอีก เวลาตอนนี้ก็3 โมงพี่น้อง 3 โมงแลง แต่คือมืดนี้นะ เนื่องจาก มันครึ้มบดลมหนาวนะ เฮาลุ้นเบิ่งแหวหลังนี้อยู่ต่อหน้านี่แหละ ถืออยู่บ่ หลังที่สองพี่น้อง ลุ้นเบิ่งหลังที่สอง ตอนค่อยท่านได้มาซื้อกับดักท่านได้ซื้อแหวนี่ ห้อยมันมาดุ มันเหยียบดุแถวนี้นะ ดุเต็มอยู่ แต่ค่อยมาซื้อกับดักแล้วมุงนี้นะ มันสิมาอีกอยู่บ่ ยังพี่น้อง ยังมีมานะ เสือกับดักแล้วก็ท่านได้มาเยียบเลย นี่ หลังที่สองยังว่างเปล่านึง เดี๋ยว ไปลุ้นหลังต่อไปพี่น้อง เหลืออยู่สามหลังบัดนี้นะ มาฮอดกับดักหลังที่สามแล้วนะ หลังที่สามนี้ซื้อไว้อยู่ต้นมะกะบกพี่น้อง แถวนี้ดูแตะๆอยู่นะ ลุ้นมึงกับดัก นี่กินมะกะบกจนหมดแถวนี้นะ เหยียบกับดักอยู่บ่ จักพี่เหลือสะหมุนมาละ แต่ยังมีเหยียบนะ กับดักกะ ยังมีหลันพี่น้อง น่าจะยังมีเห้ามาอีกนะ ตั้งแต่คอยเสื้อกับดักนะ กินก้อนหน้านั้น กินมะกะบกกะ เหลือกับดักอยู่ สองหลังสุดท้ายนะ ว่าเมื่อลุ้นไปสามหลังพี่น้อง มีถือนะ หนองนี่หมูเคยลงแมบได้ บกนี่นะ ไม่รู้จักว่ามันลงหรือบ่ อันนี้ก็ได้ นี่ขี้ตมเต็มอยู่ ลงพี่น้อง หอยหมูนะ ลงยางกายนะบิดแมบคักไปเลย ยางไปพี่ไปเลย ลงโหย มาเป็นทางเลยได้มันมา แต่ก่อนละเอ็ดแหวเซอร์บิได้ เนื่องจาก มีควายลงนะแต่ตอนนี้ มันอยากมีควายแล้วพี่น้อง ควายมัน เขาเจ้าเอาลงมาเลย โอ้ควายนะ เอาลงเลงอยู่ไฮอยู่หน้ามาเลย กับดักอีสองหลังนี่ไก่เดียวแห้งพี่น้อง อยู่พูน ทางห้วยติ้วพูนนะ แล้วผมคอยเจออยู่กระหอกพี่น้อง เด็ดเด็ดเด็ด นั่นนั่น ตัวชดชวดไปเลย กระเหาะนะ เอามาลุ้นเบิ่งเฮวหลังที่สี่พี่น้อง หลังที่คอยเซอร์ตอนกลางคืนนั่นนะ มันสีไม้ดอก สีไม้ย่าง กับ มีโบกมันพร้อม แต่หึงๆมันมาเท่านึงนะ มาฮอตแล้วนะ อ้าวกับดักก็มี แนวถือพี่น้อง ไก่นะ น่าจะเป็นไก่ โอ้ไก่ป่าถือก่อนพี่น้อง นั่นนี่ ไก่ถือก่อนนะไก่ถือกับดักพี่น้อง ไก่ผู้นะ เอามาป่าที่ก็เริ่มมืดแล้วพี่น้อง โอ้ไก่ป่าตัวผู้ถือก่อนนะหมานไก่พี่น้องกับดักทำงานนะ แล้วก็มีอันนี้นี่ มีเต่า แบบเต่าสีขาวพี่น้อง นี่คอยสีเฮอเบิ้ง สงสัยมันจะมากิน อันนี้นะมากินไก่คอยนี้นะ นี่ แต่ตัวนี้นี่ค่อยไม่ได้เอานะ มาน คอยสิปล่อยมันไปนะ คือค่อยมีเอาอันนี้นะเพราะว่าค่อยไม่ได้ มีกลิ่นพี่น้อง ปล่อยอันเลิกปล่อยได้ก็ปล่อย ตัวใหญ่ได้มีแม้นตัวน้อยได้ ประมาณโลปลายนะเอาปล่อยไป ตามธรรมชาติ ส่วนกับดักกะ ไก่นี่ก็แบบ มัน เยอะมี แบบกึ่นน้อยหนึ่งอะนะ สงสัย เต่านี่จังมาโอ้ไม่ได้มีกึ่นมันตั้งกลิ่นแล้วพี่น้อง มันกัดกินแล้วกัดกินโหไก่แล้ว โอ้หลังและหลังที่สี่ทำงานได้โตแต่เป็นไก่พี่น้อง กลางไว้มงเก้านี่นะสไตล์หลังนั้นเลยหลังนั้นก่อนจะถือหมูกะ ถือไก่ก่อนพี่น้อง หลังนี้ถือไก่แต่ มีเป็นนะ รอบนี้นะแล้วก็โตอันนี้มากินนี่ เต่ามากิน <laughs> แต่ค่อยไม่เอาพี่น้องค่อยกระป้อย เดี๋ยวค่อยสิเอาไปปล่อยแบบ เพื่อมัน ไก่จากกับดักค่อยน้อยนึงนะ เนื่องจากเห็นปล่อยอยู่นี่นี่ย่ามันไปติดกับดักค่อยอยู่ฮะนะเพราะว่ามันมีกลิ่นอยู่มีกลิ่นไก่อยู่ ไก่นี่ก็ลองโคบมึงเลยพี่น้องลองลกขนลกเปลือกอ้อเอาเครื่องในอ้อ คิดว่าน่าจะมีเป็นตะกินดอก มันแบบ มันมีกลิ่นแล้วนะ เอาก็สิได้ปะเสียพี่น้องเอาเมื่อกะ เสื้อธงกะคือสีเหม็นอึ้งๆเมื่อนะ ลุบรอบนี้นี่ กับดักหลังที่ซี่ทำงานนี่ ถือโตแต่ไม่ได้กินพี่น้อง กินไม่ได้นะ เนื่องจากมันมีกลิ่นเน่าแล้ว ปะน้ำมันเฮือปลา เฮือกระปูกิน เดี๋ยวไปยามมึงเหี่ยวหลังสุดท้ายพี่น้อง หลังที่มันเยียบรอบก้อนนั่นแหละ ล้นมึงนำเดียว แต่ตอนนี้กะเยอะคำแล้วนะ มืดแล้วนะ ยังโคมเลยพี่น้อง ยังโคมเลาะ เฮาเบิ่งแหว หลังสุดท้ายแล้วก็สิได้การเลาะมือพร้อม หมดลุ้นพี่น้องเอ้ยกับดักก็ได้ มีแต่สิได้การเลาะมือแล้วบัดนี้นะ กับดักก็บิถือซ้ำนะ โอเคกลับมาฮอดที่พักกันนะ มาฮอดที่พักกะ เมื่อกี้นี่กะ ทีมงานเพิ่นฮ้องมาว่าเพิ่นจัดแล้วว่ะเพิ่นจัดแล้วแต่กะโซนหมู่ไปนำ สองคนโซน คอยกะบ่ได้อ้อนะ เนื่องจากว่าสิเฮ็ดของอยู่ของกินท่านึ่งข้าว ท่า ทีมงานเลย กับอัน มีผู้อยู่นำอายเด้อนะก็เลยไม่ได้อ้อนำเขาเจ้าซ้ำ ได้กินท่านี่แหละเดี๋ยวสิหาเลาะมาฟอกมาฟักก่อน แกงกระเหาะตัวนั้นแหละ สรุปกะบ่าวต้นกับบ่าว สรุปกะบ่าวทองกับบ่าวเกตเพิ่นเฮามากะยังมีได้เพิ่นนะแต่กะ บ่าวต้นเพิ่นมาฮ้องว่าเพิ่นจัดเนื้อเยอะว่ะ มาฟักก็ได้ ปิดเอาอยู่ทางนั้น กระเหาะตัวหนึ่งกระเล่นตัวหนึ่ง แกงเซอร์มาฟัก กินแต่ของกินกะเฮ็ดสุกเลยนะอยู่หม้อนี่ ของกินเฮานี่ของกินแห้งก็มีเลยถือมีมา เกือบแก๊สหนึ่ง แล้วก็ นึ่งมะอึไว้นะ พอดีว่าปิดมะอึมาใน มะหนึ่ง แต่ว่าเคยจะสุกแล้วมีจัก ยังมีสุกเลย พอดีแหละทีมงานเฮามา ถ้าลุ้นเบิ่งว่าสุเพิ่นสิได้พี่เลย เดี๋ยวสิหาพักผ่อนท่าก่อน จักสุเพิ่นออกไปนำทางเลิกเลย เอามาเลยทีมงานกะทึกอีแล้วได้ มาต้นสงสัยได้โหอันได้โหมันอีแล้ว
โหน้อยนี่นะ
แต่ตัวนี้โหน้อยเนาะ
โหน้อยกับของแท้
เอาของแท้เลย <laughs> ได้3แต้มพูเนาะ
ตามแต้มมาแล้วมันนี่
เริ่มมานก็แล้วอันนี้
โอ้ยชีวิตมาเมื่อลบมาเลยนะพูดโอ้ยเป็นตะมานเลยวะ
อันนี้บ่อันห้องหมู่ไปนำนี่นะ
เฮ้ยต้มน้ำร้อนโลกบ่เฮ้ย
เออ
เอา
เฮ้ย
มาถึงตาเห็นมาบมาบอยู่ครับไปยืน
ของแท้ของแท้
โอ้มัน
หาฟืนมาจี้ก่อน โอ้ ได้สัตว์ใหญ่อีหลีพี่น้อง เขาบ่ทองเพิ่นเอ้อไปหน่อยหนึ่ง เอามา เอ้อไปนำเนื้อนะ พอดีว่าเฮามาเทื่อนึงนั่นแหละ บ่าวทองกับบ่าวเกตก็ได้ แต่เพิ่นเอ้อไปนำ แต่ข้อยบ่ได้เอ้อนะ เนื่องจากนึ่งข้าวแล้วก็เฮ็ดกินถ้า แต่ซุมเพิ่นได้ของแท้มาละ อันที่เฮ็ดไปกะน่าจะ <laughs> เป็นว่างเปล่าและน่าจะมื้อเช้าพู้นแหละ แต่ทีมงานเฮานี่ยังมีเห็นผู้หนึ่ง ทางในผ่านกองเพิ่น จักไปทางเลย ยังมีฮาวมาอยู่ นึ่งมาอื้อ ข้อยก็ละเป็นมันแล้วบัดนี้ มันแล้วมีแต่อันเป็นมันแล้วเนาะ บ่าวเกตเนาะ
เออ แนว โอ้ นะ ย่างกายลำเท้า
เฮ็ดอันแจ่วซอยจุแล้วทางนี้
เฮ็ดท่า
เฮ็ดท่า
แกงกระ
ข้อยแกงกระเหาะซื้อมาฝาก
เขาก็บ่เห็นอีก
จนจะเต็มหม้อบ่าวเกต
มีกินดอกข้อย
มีกิน อ๋อ เช็ดอีก ไว้กินมื้อเช้าบ่
มีแต่กินใหม่นะ
ได้ของกินใหม่แล้วเนาะ
ถ้ากินมื้อเช้าเท่านั้นแหละ
คักกะเลยของกินเฮามื้อนี้นี่
ยายมันต้อยที่ละกะไพนะ
นายพรานใหญ่ก็มาเลย เพิ่นก็มานอยู่ได้ พรานกองก็ได้
หนูวายสองโต
หนูวายสองโต มาหนูวายใหญ่ตัวหนึ่งได้เพิ่นก็ได้
โอ้ย ก็แนวมันยิงหนูวายนี่ไม่ได้
เออ แนวมักอยู่ แนวมักคือเดียว ตัวนี้ก็ได้
ตัวเจ้าว่ามันบ่ได้จัด
บ่าวเกตเอามาปิ้งเลย หนังกรอบเป๊ะอันนี้สุดเลย
หาแนวยำเลย
หาแนวยำเนาะ หนังเป่งใหญ่เลยมื้อนี้ก็ได้ ตอนนี้กำลังโคอยู่ มันจะลองเหงไหม้เนาะ บ่าวเกตเนาะ เอาเหงไหม้มาหมานเลย
มาเจาะเลยนะ ตอนนี้หมด เอามาใหม่อีกเหงนะ เฮิรนหมาน
<laughs> เอามาแล้วก็ดังไฟหมด ทะเทื่อละนิดเทื่อละน้อย
เออ ยามฝนปีหน้าหมดเลยนี่
11 โมงเฮ้ย
ปีนี้จะฟ้าเลย
ดึกส่ำนั้นบ่
อื้อหือ คือสิหยาบพอสมควร น่าเน้นยังจะขาดละ
เอาดู ยำดู
ย่าหนังหมูเยอะ ปิ้งมันหยาบเลย
หนังปิ้ง
ดีไหม
ดีไหม
เออ นี่ย่าง
เอาไป
หนังปิ้ง
ยำบ่ขาดก็ขายเลย อื้อหือ บ่พอเฮ้ย ยากโพด
<laughs> หนังหยาบ ลองหนังก่อน จักสิยำแหละมีแหละได้
มันไม่ได้ละ
ยำมันบ่ได้
อื้อหือ พาเดียวปาดจุนแข็งเป็นขา ยัดแช่เย็นไว้ได้ รอบนี้นี่เอาถังน้ำแข็งมา ส่วนนี้กะปิ้ง
หมอเฮงเฮ็ดนะบ้าโต
ปิ้งกินสุก
มักคนละรสชาติ
แม่นเลย
เบิ่งดูรสชาตินะ
ส้ม ตัวนี้ส้ม
ใช่ ใส่ฟอง
โอ้พักมากกับปั๊บมันมานี้ของเยอะนี่โลก
ซอยจุเนาะตาหวาน
มาแล้ว
หวานแท้
ตามมาถึงละ
ปอดหวานดิ
แบบจูใส่เพี้ยแล้วมันเป็นขมหวานขมหวานได้กินลงไป
โอ้
ขมน้ำหวานน้ำ
ลองให้ดู
จุลึก
คอยน้ำมักแก้วนี้
เดี๋ยวนี้ก็เผ็ดเกินไป
ลองแก้วเพก่อน
ฮอนหูฮะลูก
ลอง
อันมักตัวนี้ครับ
ฮอนหูละ
เผ็ดมาดู
หม้อเนี่ย หม้อมันต้มโพน
คักคู่อันนะ
คัดไปคนละแบบ
มาเข้านะต้มน้ำอยากกินด้วยอ่ะ ต้มหอม
ตัวสูบก็มาได้
ล้างเลยพักนี่เลย
โจทย์ล้างเปะอยู่
เปะอยู่ <laughs> เปะละล้างลงบ่ ปีงนี่ก็สุกอีกแล้วนะ สำลาสำลาบ่ต้นเพิ่นว่าเอาละเพิ่นว่า เอาเวลากินแล้ว
เพลงอ่ะ
แกโคละ
บ้าน เนี่ยได้จะได้กินยังไง
เนี่ยก็ได้กินอยู่กับเนี่ย
ว้าวเนี่ยได้
สองเธอนี้แล้วว่าบ่ทอง
ฮะ
สองเธอนี้แล้วได้
ได้
บ่ต้นจัดเธอเด้
เอาแล้ว พอคนแข็งมันได้เป็นยังไง
กินข้าวยากก่อนยังลกเกินจะถึงช่วงไว้
ลกยายทีมงานเลยได้ยาย ผู้ละอันคนนักแกงผู้ละอันก็เอาด้วย
กินเอาแล้วน้ำเลือดนะ
ไม่เอาน้ำเลือด
แต่ตัวกระทั่งก็โตได้เลย คือนำลงแยกกันได้
แจ้งตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ก็เดียวได้เลยนี่ก็ได้
โยมเขามีน้ำบี้นี่ยามันมี
หามกับมาวันกับน้าปงนะ ยังดึงอ้ออยู่เยอะจริง
เสียนนี่เจ็ดมาจิ้มเคี้ยว
เอาได้บ่ทองเอ้ยไล่บักเมยๆนึง
สังเกตเชฟอ้อนอาหารยากแท้ไหน
เอ็ดเพิ่นนะ
เลอะแล้วเอา
เลอะตัวสุก หากะฮู้จักตัวดิบเดี๋ยวนี้
ถึงท้องเลย
เป้งนี้กินอยู่บ่นี่นะ ไม่กินไม่ได้
กินไม่ได้
หนังหน้าอะไรนะ
ยำละ
เอาคือผู้มาน ตัวนี้สุดยอดกว่าหมู่แล้วตัวนี้นะ ตัวดำนี่นะ ตัวขาวนั้นมีไปซ้ำ มีแม้นได้กินเท่าหนังมาได้ซีนมันเพิ่นกำลังจี้เขาอยู่ เพิ่นเฮอกินคู่รอบแต่บางที่ก็เพิ่นอาจจะไม่ได้ถ่ายก็มีบางรอบนะ เอา โซนเนื้อกะ ไว้อยู่ถังน้ำแข็ง เอาโคเนื้อโคพี่เลือกะแล้วละโซนแกงมาฟักเฮา เป็นมัน
จุกินมื้อเช้าบ่เพชร
สงสัยไว้กินมื้อเช้า
มื้อเช้าก็ยังเป็นมันนี่อยู่
แกงกระเหาะเสือมาฟัก เป็นมันจ้อย พอดีว่าอันทางทีมงานหมานเนื้อเยอะมานะ หมานเนื้อเยอะกับหมานคุดซองอีพันกองกับหมานแล้วกับบ่ต้น
มันก็มุนเน่า
เพิ่นหมานกว่าเพิ่นหมานตัวใหญ่แต่รุ่นๆเดียวแหละ โอ้เพมันคักเลย คือ ค่อยพยายามกับดักกะ ทำงาน ถือนะแต่เนา แต่ถือใกล้พี่น้องเอ้ยไม่ได้ถืออันหมูดอก ได้แต่กระเหาะตัวนึงเฮามาก็ได้
เป็ด
เอ็ดกินท่าทีมงานปัด เพิ่นเฮามาเพิ่นได้ตัวเยอะเพิ่นกินซอยจุแล้วก็ คือเฮาอุ่นไว้กินมื้อเช้าพุ่นละมื้ออื่นพุ่นละ เดี๋ยววันนี้ก็สิได้หาพักผ่อนก่อนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอทายให้ทุกท่านเบิ่งส่ำนี้ก่อนขอมขอบใจหลายสำหรับการติดตามหรือว่ารับชมเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่